อุ้ยเฮีย ไอ้สัสไอ้เฮียเอ้ยโอ้มึงไอ้สัส ทำไมนั่งอยู่อย่างเงี้ย เป็นไร เป็นไร ก็เจอแล้วนี่ไง อะไรอ่ะ อุ้ยเฮีย โอ้ขยันส่งนะกุหลาบ เฮ้ยเฮียตกใจไอ้สัสพ่อมึงเฮีย เป็ดเต็มเลยว่ะ กับกาบ เฮียโคตรเป็ดเลยนี่ว่ะ อุ้ยเป็ดตัวโคตรใหญ่ เป็ดอยู่ในชักโครก เสียงอะไรวะโอ้ยเหี้ย โอ้ยตกใจไอ้เสือ ไม่ทำอะไรพี่เลนพี่เลนใช่ไหม โอเค แล้วไงต่อ
<laughs> 私このゲーム大好きなんだ。でも道具が足りないね。
เหมือนจะมีอะไรหายไปนะ
私のインベントリに入ってるよ。ちょっと待って。
เอ๊ะ เอ๊ะ
おっと、まあ知ってると思うけど
What
じゅうはち禁のゲームじゃない。
เมื่อกี้คืออะไร เครื่องนวดเท้าหรือเปล่า ฮะ
わかんないの？モグラを穴からおびき出すやつだよ。
เอาไว้อะ ดึงเบ็ดอ๋อโอเคโอเคปลาปลา
細かいことは気にしないで。じゃあゲームを始めようか。
<laughs> เกมเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ my god กูไม่ชอบเลยแบบนี้เลยเหี้ย เฮ้ยนี่ไง ถูกไหม
อ่ะ
อุ้ย
นี่ไงได้แล้ว
ปล่อยเรียบร้อย what เฮ้ย
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย <laughs> น้องน่ารักตัวเนี้ยไปเลยไปเลย น่ารักอันเนี้ย
อะไรอ่ะ เด็กเป็ด
เฮ้ย เฮ้ย น้องกระพริบตาด้วยเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
น้องไม่กัดไปเลยไม่ใช่หมา คนนั่นน่ะ
ไม่กัดอะไรปิดประตู
<laughs>
ปิดประตูใส่ด้วย แสดงว่ากูเดินวนอยู่สามสี่รอบสินะ เฮ้ยเชี่ยไอ้สัตว์ปล่อยกู
เฮ้ย
มึงใครเนี่ย มันจะกัด จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
มันไม่กัดคนดูแกล้งไปเป็นไปเร็วไปช่วยเขา
ต้องเข้าไปใกล้มันเหรอ
อืมใช่ไปช่วยไปช่วย
เฮ้ยเชี่ย
เรียบร้อย
ถีบแม่งเลยไม่ได้อีกหุ่นเวนเนี่ย อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษขอโทษนั่งนั่งไปเถอะขอโทษขอโทษนั่งนั่งไปนั่งไปขอโทษขอโทษ
อุ้ย อุ้ยออมสิน
ขอโทษ ขอโทษ
ออมสิน
นั่งนั่งไปก็ได้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเมื่อกี้หยอก just kidding just kidding เมื่อกี้หลอก
<laughs>
เมื่อกี้หยอก เมื่อกี้หยอกจริงๆ
เอาแล้วออมสินลองหันหลังดิ
โอ้โห
มองไว้มองไว้
ไอ้เชี่ยโอ้ยสัตว์
อุ้ย ในน้ำก็มีนะออมสิน
เว้ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยพ่อมึง ไอ้ เฮ้ย โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ย มึงจะลุกขึ้นมาทำไมวะไอ้สัส ข้างหลังมันติดอ่ะ
<laughs>
มึงมันคุยอะไรวะสัสก็ต่อยได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
เย็นแม่ อะไรอะ แสงมันจ้าจนตาฉัน อะไรวะเพลามัวไปหมด
พล่ามัวโอ้โหย
อ๋อ สุขใจจะเท่าไหร่เราแก้มไม่เหี้ย
สะดุ้งจริง
ไอ้สัตว์เอ้ย อย่าให้ฉันต้องมองคุณเป็นทาสของความจริงอีกคนหนึ่งเลยอะฮะ แค่มาเป็นเพื่อนอะไรอะไรวะไม่ใช่เป็นเพื่อนไม่ใช่เพื่อนด้วยแค่มาเป็นของฉัน ทำไมกูต้องเป็นของมึงเดี๋ยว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  โยสุ
ว่า
เหมือนเห็นนี่กูเห็นไหม
เห็น
แล้วกูต้องทำอะไรต่อ ตากูเหลือกมากตอนเนี้ย กูต้องทำอะไรต่อ เอ๊ะ
เออ กด กด กดไป
มึงออกมาหลอกหลอนกูที่นี่เลยเหรอไอ้อีดอก ไปกูไป
と一緒にいて。
เกลมาอยู่กับฉันเถอะนะฮะ